สาคูไส้หมูเห็ดทรัฟเฟิล
คุณหรีดคะกลิ่นไม่ได้ไหม้ใช่ไหมคะ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้รับรอง
ปกตินะคะ
ไอ้ที่จอยคิดว่าไหม้เพราะอะไรไหมมันติดอยู่ใต้เตา ที่กำลังจะได้สูตรจากหรีดผ่าน YouTube ของเราเนี่ย
ค่ะ
รับรองเลยว่าคุณเป็นวันนี้แหละ แล้วไม่ใช่อร่อยธรรมดานะ อร่อย
เลิศ
เลิศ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 ค่ะ วันนี้พอดีหรีดมีแขกมาที่บ้านค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าเมนูที่หรีดอยากจะมอบให้กับแขกที่มาที่บ้าน ว่าเขาชอบเมนูอะไร เพราะว่าที่บ้านนี้ รังสรรค์ได้ทุกอย่างที่คุณชอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าจอย
สวัสดีค่ะ โอ
นี่คือขอบ้อกเลยว่า
ย
เรานี่นะคะเป็นอาคันตุกะ
ค่ะ
ที่เราแบบเข้าขากันดีมาก จึงอ่านใจจอยได้หลากหลายอย่างเลย
ค่ะ จริง
จริงไหม
จริงค่ะ
อ่าเราผ่านมาเยอะละ
ค่ะ
จอยวันนี้เมนูที่จอยชอบ เพราะว่าวันนี้หลีก็เตรียมไว้เยอะมากเลย จอยอยากได้เมนูอะไร
อืม
ที่เคยชิมบ้านหลีแล้วอ่ะเอาแค่นี้เอา
ที่เอาเอาเป็นว่าที่หนูชอบนะอ่ะหนูอยากทำนะคะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
สาคูไส้หมู
เพราะอะไรถึงชอบ
ที่ชอบอะเพราะว่าคุณแม่ชอบก่อนค่ะคือหนูเป็นคนทานทานตามแม่แล้วก็สาคูไส้หมูอะชอบเพราะว่ามันแซ่บ
อ๋อ
คือมีความรู้สึกว่าเวลาทานกับพริกแต่ก็ผักเยอะ
อืม เอ๊ะ ที่มันแซบอย่าไปนึกว่าสาคูมันจะแซบได้ไง
มันไม่แซ่บ
นี่คือเครื่องเคียงที่จะทานกับสาคูไส้หมู
อ่ะใช่หนูชอบทานเครื่องเคียง
แต่จอยรู้ไหมว่า สาคูไส้หมู ใส่หมูไหม
ค่ะ ก็ต้องใส่สิมันชื่อสาคูไส้หมูอ่ะ
แต่เชื่อไหมว่าสาคูไส้หมู คุณลองไปชิมตามทุกที่เลย แล้วกัดลงไป เอ๊ะหมูมันอยู่ตรงไหน
เออใช่หนูรู้สึก
อ่า หมูอยู่ตรงไหน
รู้
อ่าจอยที่จอยบอกว่าสาคูไส้หมู
หนูเข้าใจว่าแบบเขาปั่นจนเราแบบไม่รู้สึกอ่ะไม่ใช่ใช่ไหมคะ
จอยค่ะ ปั่นยังไงก็ต้องรู้สึกค่ะ ว่ามันเป็นหมู เพราะหมูมันจะมี texture ที่แข็ง
เอางี้เขาก็หลอกเราอะดิคะ
ไม่ฉะนั้นมันจะแข็ง มันไม่ได้หลอกค่ะ มันเป็นสูตรของเขา
<laughs>
ก็เหมือนกันอันนี้ค่ะ สาคูไส้หมู
อ๋อ
แต่ไร้หมูนะจ๊ะ
อืม
สาคูไส้หมูนี่เลย แน่นอนต้องใช้สาคูเม็ดเล็ก ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะจอย
ค่ะ
เอาสาคูเนี่ยเททำไมหลีถึงต้องใส่นี่ไว้ก่อน เพราะว่ามันต้องให้มันโดนน้ำดูดน้ำออสโมซิสจากเม็ดเล็กกระจี๊ดกระจี๊ดเนี่ยนะคะเดี๋ยวหลีฉีกให้ดู
อืม
ต้องให้มันพองตัวแบบนี้เพื่อจะได้ทำการปั้น
อ๋อ เราแกะดูได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะจอย
มันต้องแช่นานไหมคะปกติอ่ะ
ไม่นานค่ะเพียงแต่ว่าอย่างน้อยต้องได้อย่างน้อยสิบนาทีขึ้นไป
อ๋อ
เพื่อให้มันแบบว่าเหมือนกับนุ่มๆอ่าดูจอยดูเม็ดจากอันนั้นนะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจอยดูเม็ดจากนี้อ่ะ
ค่ะ
ดูความต่าง
นี่ before after โหมันพองขึ้นมาแล้วมันนุ่มด้วยนะคะ
นี่ นี่ไง นี่ไง เพราะว่ามิฉะนั้นนะกว่าจะต้มกว่าจะอะไรนานเชียว
ค่ะ
จากเม็ดเล็กๆใส่น้ำลงไปให้มันพองตัว อิ่มออสโมซิสลงไปแค่นั้นอ่ะแต่ต้องปิดนะคะ
อืม อ๋อต้องปิดไว้เหรอคะ
ต้องปิดไว้เพราะว่าไม่ฉะนั้นเดี๋ยวปั้นไม่ได้
อืม
อ่ะจอยค่ะ วันนี้นะคะ
ค่ะ
สาคูไส้หมูของหรีด ไม่ใช่สาคูไส้หมูปกติเป็นสาคูไส้หมูเห็ดทรัฟเฟิล
ค่ะ โอ้ยไฮโซมาก
อันดับแรกแทนที่จะเป็นน้ำมันปกติอะดมก่อน
ค่ะ เฮ้ย
นี่
ทะลุหน้ากากเลยอะค่ะ
ทะลุหน้ากากเลยนะคะ เขามีนี่ เป็นตัวเห็ดทรัฟเฟิลเห็นเลยเห็นไหม
<laughs> ค่ะ
อันดับแรกเจียวหอมก่อน
อ๋ออุ้ย
อ่า น้ำมันใส่ลงไป
เราเจียวด้วยน้ำมันทัฟเฟิลเลยเหรอคะ
yes โอ
น้ำมันทรัฟเฟิลต่างจากน้ำมันปกติยังไงอะครับ
้ กลิ่นค่ะ อโรมามันมา
เปิดเลยนะ
อ่าเปิดเลยค่ะ เปิดค่ะ ไอ้ตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อ
อโรมาของทรัฟเฟิลมันออกเลย
ทัฟเฟิล มันหอมมาก
มันจะหอมมาก ถูกต้อง
จริงๆหนูเป็นคนชอบทานทัฟเฟิลมากแม่ก็ชอบ
ใช่ไหมอ่า ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะจะหรูเลิศมาก
ค่ะ
และคนส่วนใหญ่นะคะจอย เอาหอมแดงใส่ปั๊บ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยถั่วลิสงตามด้วยไชโป๊ตามด้วยนี่นั่น เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ต้องเอาหอมแดงขึ้น
ไปถึงเจียวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปพักเนี้ยเหรอคะ
เจียวเสร็จแล้วต้องเอาขึ้นเพราะอะไรต้องเอาขึ้นคะ เนื่องจากว่า ถ้าทุกอย่างเอาลงไปเนี่ย เละ แล้วมันมีน้ำ เพราะตัวหอมมันมีน้ำน้ำมันจะออกจากหัวหอม
อ๋อ ค่ะ
นะ ซึ่งเราไม่เอา เราต้องการ เดี๋ยวเอาหอมเอามาคลุกทีหลังอ่า
อ่ะ ค่ะ <laughs>
อ่า ตอนเนี้ยเจียวไปเรื่อยๆอืม
ทุกคนได้กลิ่นไหม
เดี๋ยวเจียวหอมจนกระทั่งได้ที่ได้ทาง
ค่ะ
เอาหอมขึ้น พอเอาหอมขึ้นแล้วน้ำมันยังอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ตามไปติดๆด้วยไชโป๊ะ
อ๋อ
แล้วเราก็เริ่มผัด
ค่ะ
แล้วก็ใส่ถั่วใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ยังมีเกลือทัฟเฟิล
โอ
ว้าว้เอามาวันนี้ไหลเด้งเลย
แต่หนูรู้สึกว่าแบบสาคูไส้หมูเป็นอะไรที่แบบคนที่บ้านไม่ค่อยทำนะคะใช่ไหมมันยากอะมันยาก
ทำยากมาก เพราะว่าหลีเคยทำนะคะ มีคนบอกว่าสาคุณหลีคะสาคูนะก็ใส่น้ำ แล้วก็ไปใส่กระชอนแล้วก็ข้ามคืน ลองทำแล้วตายมันปั้นไม่ออก อ่าคุณหลีคะเอาน้ำร้อนใส่ลงไปเลย อ้าวตายมันเละ
อ้าวใช่ใช่
เชื่อไหมหลีลองมาจนหมดแล้ว ต้องบอกเลยว่าลองผิดลองถูกลองจนกระทั่งแบบ
ค่ะ
give up แต่วันนี้หลีรู้แล้วว่า คุณไม่ต้องลอง
ค่ะ
คุณตามทำตามน้องจอยเลย ที่กำลังจะได้สูตรจากหลีดวันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ผ่าน YouTube ของเราเนี่ย
ค่ะ
รับรองเลยว่าคุณเป็นวันนี้แหละ แล้วไม่ใช่อร่อยธรรมดานะ โอ้โห กลิ่นก็มาแล้ว อันที่สองพอกินแล้ว สัญลักษณ์นี้คืออะไรจ๊ะ
อร่อยเลิศ
อร่อย เลิศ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 ค่ะ
อืมโอเคค่ะไม่ไหม้ใช่ไหมคะ
อ่าหลีดก็จะหลีไฟให้จอย
อันนี้คือโอเคอยู่นะคะดีอยู่นะคะ
อ่าใกล้เคียงใกล้เคียงดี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 เลิศไม่ไหม้ไม่ไหม้
ไม่ไหม้นะยังอุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
หอมไหม
คือหนูชอบกลิ่นหอมเจียวอ่ะ
อืม แล้วมันไม่ใช่หอมเจียวปกติอะ
มันหอมเจียวทัฟเฟิล
หอมเจียวทรัฟเฟิลออกมาละกลิ่นละหลีจะเอาตะแกรงมาให้จอยละ
อ๋อคือแค่นี้ได้เราก็มันจะสุกต่อใช่ไหมคะ
อ่าเพราะเดี๋ยวมันจะไปสุกต่อในละอุในนั้น
โอเคค่ะ
อ่าจอยเอาขึ
ทำยังไง้คะ
น ใส่นี่แป๊บหนึ่ง
เออ
ใส่นี่ไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปรวมตัวกันแล้วมันก็จะไปสุกต่อ
อ๋อ
เพราะว่ามันระอุอยู่
ค่ะ
เห็นไหมสังเกต
อืมเอาน้ำมันออก
นี่ เอาน้ำมันออก เอามาใส่ในถ้วยไว้ ปึ๊บเดี๋ยวนะ อืม เนี่ยทำตามคุณจอยเลยนะคะ
อ๋อ
ตามมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นหัวไชโป๊ ไชโป๊ต้องเป็นไชโป๊หวานนะจ๊ะ ทำไมถึงเยอะขนาดนี้
อืม
เพราะเดี๋ยวมันสลด มันหด มันจะเหลือนิดเดียว
ค่ะ
เนี่ยค่ะอ่ะจอยผัดต่อไป
อ่าค่ะ หมอมันคือผัดทีละอย่างแล้วก็เอาขึ้นเอาขึ้น
ผัดทีละอย่างแล้วเดี๋ยวเอามารวมกันถูกต้อง
อ๋อ ซึ่งก็ต้องเป็นหัวไชโป๊ที่แบบหั่นละเอียดด้วย
ใช่ ต้องหั่นละเอียดด้วย คือไม่ใช่หั่นค่ะ สับ
อ๋อสับไปเลยโอเคค่ะ
อ่าต้องสับละเอียด อืม แล้วก็มันก็มีเท่านี้จริงๆ จอย หัวไชโป๊เสร็จแล้วเดี๋ยวตามด้วยอะไร ตามด้วยเกลือทัฟเฟิล
อ๋อคือเราใส่ในขั้นตอนนี้
อ่า หัวไชโป๊หวาน
ค่ะ
เราไม่เอาหัวไชโป๊เค็ม อ่า เดี๋ยวให้จอยดมอันนี้ อันนี้โอ้โห เหมือนน้ำหอมเลย
อุ้ยหอมมากเลยหนูหยิบชิมได้ไหมอ่ะ
หอมไหม ได้ ได้เลย หอมมาก แล้วมันก็แบบเค็มผู้ดีอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เออ มันเค็มแบบละมุนมากเลยนี่เห็นไหม
เออ
นี่คือเกลือเห็ดทัฟเฟิล
เค็มแล้วหอมทรัฟเฟิลมากจริงๆอ่ะ
ดีตืดตืดตืดไม่ต้องไปเยอะ เอาประมาณว่าใส่เข้าปากแล้ว แตะปลายลิ้นนิดเดียว โอเคเลย
อืม
อืม ปิดฝา
คุณหรีดคะกลิ่นไม่ได้ไหม้ใช่ไหมคะ
ไม่ไหม้ ไม่ไหม้รับรอง
กลิ่นปกตินะคะ
ไอ้ที่จอยคิดว่าไหม้เพราะอะไรไหมมันติดอยู่ใต้เตา มันก็เลยดูเหมือนไหม้ นี่เห็นไหม
แต่ถ้าคุณหรีดทำเองมันไม่เลอะเทอะอย่างนี้ถูกไหมคะ
อ่า จอย
ใช่ไหมคะ ทำไมคะคุณหรีด
อะไรนะ
ทำไมหนูถึงทำมันแบบกระเด็นกระดอนคะหนูทำ
จอยมันถึงมีวิชาเรียกว่าสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
หนูทำผิดตรงไหนแล้วคุณครูช่วยบอกหน่อยสิคะ
มันมันกระเด็น มันกระเด็นอ่า
หนูต้องทำยังไงอะหนูต้องแบบเอาเข้าไปข้างในเหรอ
อ่า ทำไปใช่ เอาเข้าไปข้างใน แล้วก็คุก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 อืม
คือตลบคือไม่ใช่ตลบออกเนาะ
ใช่ นี่ ดูนี่ นี่คือหน้าตาของหัวไชโป๊อ่าอ่า
นี่ นี่
จอยกลับให้ดูสิ อ่า เห็นไหม เนี่ย ถ้ามันมีขาวๆกระเด็นกระดอน ซึ่งอาจจะนึกว่าเป็นกระเทียม ซึ่งมันไม่ใช่กระเทียม
ค่ะ
แต่มันเป็นการที่ว่าตัวความร้อนจากกระทะ ดูดความหวานเหมือนคาราเมล
อ๋อ
ออกจากไชโป๊ เพราะไชโป๊มันคือไชโป๊หวาน
ค่ะ
ไม่ใช่ไชโป๊เค็ม
ค่ะ
อ่า พอต่อจากนี้ปั๊บนะคะ
สี
หลีจะใส่อะไรต่อ หลีจะเติมด้วยน้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลปี๊บขาดไม่ได้ เพราะเราต้องการความหนืด
ค่ะ
ให้มันเกิดความหนืดเกิดขึ้น ต้องมีน้ำตาล
มันก็แบบจะได้หวานว่าสาคูมันก็จะออกไส้มันก็จะมีหวานหวาน
ใช่ใช่ เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเหมือนกับมีคารามงคาราเมลอะไรนิดหน่อย เนี่ยรสชาติมีเท่านี้ เพราะอะไรหนึ่งตัวไชโป๊เค็มเค็มหวานหวาน
ค่ะ
ใช่ไหม พอเค็มเค็มหวานหวานปั๊บผัดหอมแล้ว แล้วก็น้ำมันที่เรามีเอามาผัดหัวไชโป๊ก็น้ำมันมาจากหอมเจียวนี้
ค่ะ
มันก็จะได้กลิ่นของหอมเจียว
อื
และที่สำคัญที่สุดได้กลิ่นของน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิล
ม ค่ะ
มันก็จะหอมสองเด้ง แล้วก็หอมแบบไฮโซ หลังจากนั้นหลีก็จะต่อแล้วนะคะจอย
ค่ะ
อ่ะผัดต้องให้เข้ากันให้น้ำตาลจนละลายคาราเมล
ค่ะ
แล้วก็จะตามด้วยถั่วลิสง ถั่วลิสงนี้ต้องคั่ว คั่วแล้วต้องบดนะคะ ถ้าคั่วไหม้ ไส้ไม่อร่อยแน่ เพราะว่ากลิ่นไม่ได้
ค่ะ
นี่เลย
คั่วแล้วก็บด
อืมคั่วแล้วก็บด
หุยมันดูเริ่มใช่แล้วค่ะเนี่ย
อ่าเห็นไหมเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็จะปั้น
ค่ะ
เสร็จปั๊บหลังจากนั้นทำไงต่อพอเข้าเรื่องละเพราะถั่วมันสุกละหอมเจียวที่เมื่อสักครู่นี้จอยหรีดเอาลงเลยนะจ๊ะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคคลุกเคล้าเลยจอย
ให้ทั่วถึง
ใช่ อ่าให้เข้าหากัน
ค่ะ
แล้วหรีดจะดับไฟ
อ๋อแค่นี้เลยเหรอคะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ปั้นได้ไหม ปั้นไม่ได้ค่ะ ทุกครั้งเนี่ยนะคะต้องให้มันเซ็ตตัวจนสามารถที่จะมาปั้นเป็นก้อนๆให้มันกอดกันโดยไม่มีกาวลาเท็กซ์ นึกออกไหมฮะ
ตายแน่เลยถ้ามีกาวลาเท็กซ์
อ่า ซึ่งอันนี้จะปั้นตอนนี้ไม่ได้หนึ่งร้อนสองน้ำตาลมันยังไม่เย็นตัวลงปั้นไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะให้อร่อยเก็บ ปั้นพรุ่งนี้ค่ะ
หุยต้องข้ามวันเลยเหรอคะ
ต้องข้ามวันค่ะอ่ะใส่หม้อไว้จอย
อ๋อ
จอยสังเกต
ค่ะ ค่ะ
มีหมูไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าโอเค
หนูว่ามัน feel เหมือนลอดช่องสิงคโปร์ที่ไม่ได้มาจากสิงคโปร์
เอาละ
ข้าวผัดอเมริกันที่ไม่มีเอ้ยชิมได้เลยเหรอคะ
จอยชิม อ่าต้องชิมอุ้ยตายหล่นอ่าอ่าจอยชิม ชิมเลย
อยากให้คุณหรีดชิมไหมคะ
อ่าจอยชิมก่อนนักเรียนต้องชิมก่อน
มันหอมถั่วมาก
อ่ารสชาติรสชาติ
ชอบอะนะคะ
หวานกำลังดี ไม่เค็มโดด ต้องไม่เค็มโดด เพราะจอยต้องนึกถึงว่ามันต้องไปอยู่กับสาคูอีก
อืม อร่อยมันแบบหวานมัน
อร่อยยังไงอร่อยยังไงอ่ะ
มันแบบหวานมันแล้วก็หอม
อร่อยมากขอบอกจอยมาตอนนี้ยากละ
ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่ถุงมือก่อนมีหลายคนบอกว่าอุ้ยคุณหรีดหนูนะใส่ถุงมือแล้วหนูปั้นไม่ได้เลยสาคูติด
มันไม่ถนัดใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้จริงๆปั้นได้แต่มีน้ำช่วย
อ๋อ
อาจอยมาเริ่ม อันดับแรกเราก็เอาสมาชิกในครัวเรือนของเรา
ค่ะ
ปั้น
ปั้น
เป็นก้อนๆเหมือนดินน้ำมันเนี่ยเนี่ยสมาชิกในครัวเรือนปั้นเลย
เหมือนดินน้ำมันนะคะ สมาชิกในครัวเรือน
นี่เราจะปั้นเล็ก จะปั้นใหญ่ได้หมดขึ้นอยู่ว่าเราต้องการสาคูลูกขนาดไหนอันนี้ถือว่าใหญ่
ค่ะ อุ๊ย
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอ
อันนี้คือใหญ่มาก <laughs> เอาครึ่งหนึ่ง
มันอันนี้ใหญ่เกินไปฮะ อ่าเราจอยขาหลีดว่าต้องประมาณนี้
อุ้ย
ต้องเล็กๆมาแล้วมันจะกำลังดีเล็กไปจิ๋วเกินก็ไม่อร่อย
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวมันก็ต้องไปฟูอีกนะคะ
อืมโอเค ปั้นเสร็จแล้ววางไว้มาต่อด้วยสาคู ไอ้ที่ว่าสาคูทำยากเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยแต่น้ำร้อนใส่นิดนึงคือเราต้องปั้นแล้วให้มันอยู่กับมือให้ได้เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้เอาไส้เนี่ยไปอยู่ในสาคูแต่อันนี้มันหลุดร่วงมันไม่รอด
ค่ะ
นี่คือความยากที่ทุกคนบอกว่าฉันไม่ทำ
อ๋อ
โอเค เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยจอย ปั้นได้ละ ต้องให้มันเกาะติด เละไปก็ไม่ได้
อืม มันต้องดู texture มันคือมันบอกยากว่าเราจะใส่น้ำแค่ไหนใช่ไหมคะ
นี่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 ต้องประมาณเนี้ยจอย อ่ะจอยเอามือจับ ต้องสัมผัสให้ได้ แต่ถ้าหลุดหลุดล่วงล่วงปั้นไม่ได้
อ๋อโอเคค่ะ
อ่า เพราะเมื่อกี้เนี่ยเราไปเปิดพลาสติกไง
ค่ะ
นึกออกไหม อ่า นี่ค่ะ อ่า จอยเริ่มเลยเรา อ้าว แฟนๆ เราเริ่มไปด้วยกันนะจ๊ะ เอาขึ้นมาบนมือ แปะแปะลงไป กดหนักไม่ได้นะคะ เอาไส้มาใส่ แล้วปิด นี่ จอยปิดให้ได้
ค่ะ
เนี่ย จบละ
ถ้าเกิดว่าเราปิดไม่ได้เราเอามาปะปะได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะถ้าปะหลุดค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อ่า เนี่ย ต้องให้เป็นก้อนให้ได้ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ไงมีหลายคนบอกว่าฉันใส่ถุงมือฉันไม่รอดอ่ะ
ได้นะคะ
คุณหรีดตรวจได้ไหมครับผ่านไหมครับ
ได้ไหม
อืม
ไหนดูไม่ได้ค่ะ ยังเห็นไส้อยู่เลยจอย
อุ้ยแต่ได้หนูอุตส่าห์ซ่อนไว้
ไม่ได้ไม่ได้ เห็นไส้แล้วเดี๋ยวเวลาเราเรานึ่งนะคะ มันทะลุ มันจะแตก อ่า ไป
ได้ไหมคะหนูปิดประมาณนี้
อ่า ต้องปิดให้อยู่นะจอย เพราะว่าเราไปเราเดี๋ยวไปโดนไฟ เอาลองอีกลูกนึง อย่าปั้น อย่าปั้น
อ้าวไม่ได้เหรอคะ
ปั่นไม่ได้นะคะ ปั่นแล้วแข็งเลย แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นใสๆ
อ๋อเป็นตัวอย่างที่ผิดนะคะ
อ่า ไม่ได้ ห้ามปั่นค่ะ
หนูคิดว่าเหมือนดินน้ำมัน
ไม่ได้ค่ะ มันแค่นี้เท่านั้นเผา
น้ำปั่น
แค่เอามาจับให้มันสาคูปิดไส้ให้ได้ เนี่ย
ได้ค่ะ
จบแล้ว อ่าจอย อีกหนึ่งลูก
ได้ค่ะ
เอาละ ทั้งหมดนี้เมื่อเราได้สาคูแล้ว
ค่ะ
เราเปิดน้ำร้อนเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาสาคูมาลงนี่ละ นี่ เดี๋ยวมาลงนี่เลย จอย
ค่ะ
เตรียมพร้อมลงเลยเรียงละ
ขอวางของหนูนะคะ
ปึ๊บ อ่า อ่ะ จอยเรียงไป นี่ค่ะ มาอยู่กันตรงนี้ นี่จอย
ค่ะ
เสร็จปั๊บ เวลาเราจะทาน
โอ้
เห็นไหม
ยกระเทียมเจียวดูดีอ่ะ
เห็นไหม แจ่วไหม
ค่ะ ดูดีมากเลยนะคะ
อืม แล้วดมกระเทียมเจียว ก็เจียวจากเห็ดทัฟเฟิลเหมือนกัน
อุ้ยมีกลิ่นทัฟเฟิลจริง
อ่า อ่ะ จอย เรามาทานกัน
ค่ะ อันนี้ช่วงโควิดเราทานคนละถาดเนาะ
อ่าคนละ โอ๊ย ไม่ อ่ะ จอยอ่ะผักผักผักเร็วจอยชอบผักอะไร
<laughs> เราต้องแยกถาดกันเนาะ หน
เขาบอกว่าต้องมีผักชีหน่อยนะ
ูชอบผักชี
ต้องมีผักชีอ่า
กับพริก
ต้องมีผักชีนิดนึง
จะ
อ่ะ
หนูขอกินกินอย่างนี้นะ
จอยเลือกเลย
แล้วก็พริก
นี่หลีก็ผักชี อ่ะ
กับผักชี
อืม ของจอยทานแบบนั้นนะ
พอนะคะ
อ่ะ แต่หลีทานแบบนี้อ่า
ต้องห่อผักด้วยเหรอคะไม่ห่อได้ไหม
ต้องห่อผักได้ แต่ต้องทานผักนะจ๊ะ เอากระเทียมเจียวมาใส่หน่อย นี่ ของหลีใส่กระเทียมเจียว ใส่พริกขี้หนู
อร่อย
อ่ะลูกศิษย์ทานแบบอาจารย์นี่
รสชาติมันเข้มข้นมากเลยค่ะเซลไส้อ่ะมันหวานเค็มแบบกำลังดีแป้งก็นุ่ม
อืม
ดีมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก และวันนี้ก็จะขอฝาก สาคูไส้หมูที่ไม่ใส่หมูเลย
อืม
จอยการันตีไหมว่าไม่ใส่หมู
คือการันตีเลยแต่ที่สำคัญคือมันอร่อยมากหนูหยุดไม่ได้เลยอ่ะ
อร่อยจริงๆเลยอยากให้แฟนๆทานด้วยจริงๆเลยนะ
<laughs> หนูจะไม่หยุดทานเลยอ่ะ
จะไม่ทานกับผักก็ได้อาจจะทานล้วนๆแล้วก็อืม เอาผักชีมาตาม
พริกอะค่ะพริก
อ๋อใช่ใช่ใช่ขาดพริกไม่ได้นะนี่ พริกมาเป็นเม็ดอย่างนี้เลย ระเบิดในปากตุ้ม
<laughs>
แล้วทานผักเยอะๆเด็กก็จะรู้จัก เมนูนี้ด้วยผัก
จริงค่ะ
เพราะอะไรมั้ยสาคูทานอย่างเดียว ไม่อร่อยไส้เป็นไงไส้
จริง ไส้มันเข้มข้นมากคือหวานเค็มเข้มข้นเนื้อแป้งนุ่ม
อร่อยเลย
อร่อยมาก
ฝากไปนะคะเมนูนี้ไม่ได้ยากกว่าที่คิดวันนี้ทำแล้วเป็นยังไงจ๊ะ
อะไรนะคะอ๋อหนูบอกว่าจริงๆมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแต่ว่ามันขั้นตอนค่อนข้างเยอะต้องใช้เวลากับเขาต้องใจเย็นกับเขาแล้วก็
อืม ค่ะ
อย่างในเรื่องของการแบบปั้นอ่ะก็ต้องฝึกเหมือนกัน
อืม ถูกต้อง
อย่างเช่นแบบหนูก็รู้สึกว่าการทำกลมๆมันก็ต้องแบบปั่นๆแต่ว่าความจริงไม่ใช่แป้งมันเหนียวจริงๆอย่างที่คุณหรีดบอกไม่อร่อยเลยอะค่ะ
อ่าไม่ได้ อ่ามันเหนียวเลยใช่ไหม ใสไม่อร่อยเพราะว่าเม็ดสาคูไม่กรอบอืม
ค่ะ จริงก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราลองทำแล้วอะจะเป็นเมนูที่สามารถทำได้
ค่ะ อืม
อืม
ทานในครอบครัวได้
ขายได
ทำขายได้
้
ทำเอาไปฝากเพื่อนได้ทำเป็นช่วงของเทศกาลอะไรก็ได้ยิ่งเทศกาลไทยๆนี่นะ
ดีมาก ค่ะ
คุณจัดสาคูไปสักหนึ่งตะกร้ามีผักไปโอ้โห
เนาะ
มันได้ใจเลยอะ
พอ
สาคูไส้หมูที่ไม่มีหมูแต่ด้วยใจส่งถึงท่าน
ค่ะ ถ้าเราทำไปเราจะเป็นผู้หญิงสวยมาก
อืมตอนนี้เราก็สวยอยู่นะจ๊ะ
<laughs> เราจะยิ่งสวยขึ้นไปอีกเพราะเราจะดูเป็นผู้หญิงที่แบบอุ้ยทำสาคูได้ด้วยอ่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะขอฝาก สาคูไส้หมูที่ไม่มีหมูมอบให้กับคุณจอยนะคะ
ไส้หมู ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นำไปทำให้ที่บ้านทานด้วยแต่วันนี้ฝากไปให้คุณแม่ทานค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และสั่นกระดิ่งให้หน่อยนะคะ